Yeah let's go
มาแล้วมาแล้วเร็วกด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 เร็ว
กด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 แบบอะไรไม่รู้กดกดกดเย้
ไม่มันเปลี่ยน
ได้เล่นแล้วว้าวในที่สุด โอ้ ได้ยินปะวะ
เฮ้ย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 
อ๋อนี่ไง ได้ยิน
เฮ้ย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 
อ๋อตรงนี้คือห้องใต้หลังคา
โทษครับ
เอ้ยทำไรอ่ะเฮ้ย ไปอีบ้า
ไปทำเค้กกันปะ ไปทีไปทำเค้กกันปะ
เอ้ยอย่าโรคจิต ยูจีนดูเองดิ เฮ้ยว่าตบ
โอ้ยผี
เจอ H double E
กันนะครับ
เย้
ไปทำเค้กกันนะคุณราผีเราเว้ย้
ทำ quest แล้วเอ ยอย่าโรคจิตครับอย่าโรคจิตครับ อย่าโรคจิตนะครับไม่งั้นคุณจะโดน <laughs> Oops โคตร scary
ฮัลโหล
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอาดังๆเอาดังๆบนขวาบน
นี่ก็ดังแล้ว
เฮ้ยเหมือนเป็นดูโอเราต้องหาเหยื่อรายใหม่ quest นี้
ตัวลัง quest มาแล้วครับ
เอ้ย
ฮะ
ไอ้นี่ไม่ทำงานแปลก
ไปทำอะไร ทำ quest อยู่นี่ไง เฮ้ยมึงไปทำ
ๆไม่ใช่แหละ
ไม่อยากฆ่าคนใช่ปะ
ไอ้นี่ชัวร์ แม่งไม่ทำงานทำการ อุ้ย
อะไร
อ้าว
อ้าว
คืออะไร
คุณ
เอา
คืออะไรอ่ะ
H double E
ใครไปอยู่อีกกอนอ่ะ
เอามีคนตายแล้ว
กูอยู่กับยูจีนตั้งแต่แรกตั้งนานแล้วแล้วกูก็เพิ่งมาเห็นไอ้แองที่หลังมันไม่ฆ่ากูเพราะมัน cooldown หรอ
ตั้งแต่แรกเลยเหรอ เฮ้ยอะไรไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ทำ quest อยู่กับพี่ตู่พี่ตู่ว่าไง
เขา เขาอยู่ใกล้กับแองแต่ว่าเขาทิ้ง
ใช่หรอ
อยู่กับพี่ตู่ตลอดเวลา
แองมาสักพักหนึ่ง
ล่าสุดเห็นดาบีอยู่กับ
อ
H E E นะ
ยู่ตลอดเลยเหรอไม่ใช่ยูจีนตอนนั้นเราอยู่ด้วยกันนานแล้วนะแล้วเขาก็เพิ่งเดินสวนไอ้แองเลยแอง
เอา
เหรอ
ก็กด
ไม่แต่ไม่ได้อยู่กับคุณฮีทเฮดดับเบิลอีนะ
พี่ตู่อยู่กับไอ้แองตลอด
แต่เขายังไม่เจอ
แต่เห็น
เลยหรือเปล่า
H E เลยไปตลอดแต่ก็
เพิ่งออกไปเมื่อกี้แป๊บเดียว
สักพัก
อ้าวแล้วมันเดินสวนหนู
และเพิ่งอยู่ใครอ่ะ
คนเดียวแต่ว่าไม่กดอะไรแปลว่า
เขาอยู่กับเพิ่งนั่งเงียบ
กูอยู่กับพีท
cooldown อะดี
ใช
กูเป็นพยา
อยู่กับพีทเหรอ
่
นให้พีทได้
เครียดเครียด
ใช่
ใช่
เลยเนี่ย
เขา
พีและเพิ่งอยู่ด้วยกัน
กูกับพีทบริสุทธิ์
คนน่าสงสัยมันคือแค่ดาบีกับยูจวยเว้ยเพราะว่ามันไปกับ
กูไม่สามารถยืนยัน
ไม่ใช่
HWE เว้ยสองคนเนี้ย
ดาบีได้กูบริสุทธิ์ใจมาก
กู มันคือมึงเพราะว่ามึงอ่ะ
เอาไงเอาไงเอาไง
เดินเดินสวน
มันคือยูจวยเว้ยเชื่อกู
ไม่จริง
ยูจวย
ขอ
ยูจวยชัวร์
มันคือไอ้แองกูอยู่กับน้ำผึ้งแล้วก็อยู่กับพีทด้วยเพราะว่าปรับ
ยูจวยชัวร์
ไม่ออกเสียงค่ะ
ใหม่
ยูจวยชัวร์
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ผมนะครับ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
หน่อยนี่
มา
เขาร้องเป็นไร
ไม่มีอะไร
ผมเห็นนะว่าคุณยูจ
นี่คืออะไร
ไอแอง
วยไปกับคุณ
เฮ้ยไปกับพี่ตู่ดีกว่าให้พี่ตู่ผูเอ้ยพี่ตู่ระวังนะ
ต่อเห็นนะตอนแรกอ่ะ พี่ตูดาบีกับยูจวยนะ
ระวังนะน่ะ
บอกไว้เลยนะ
โอ
ไอ้นี่น่ากลัว
้ยผู้หญิงสามมุม
ตับ ตับ
โอ้กูไปดีกว่ากูไปดีกว่า ตายตาย
เอาไปไงติด
โอ้ย
โอ้ไปทำไมเหรอ
เออพี่ตู่
เข้าไปได้ไงเอ้า
ทุกคนมันไม่รู้หรอกตรงนี้มันมีแค่ฆาตกรเข้าได้เหรอคะ ไอ้เองแม่งหนามชิบฆ่าแม่งเลย แล้วใครเป็นฆาตกรอีกคนกับเราวะเราจะรู้ได้ไงอ่ะเอ้ย จิ๊บเพิ่งรู้เนี่ย
ภารกิจเออมันก็ฆ่าแล้ว โอ้ยอยากฆ่า
อุ้ยอยากค่ะ อ้าว
ไม่
เฮียแหละ
เองตาย
แปลกๆทำไมเป็นงั้นน่ะเอาเลยเองไม่ได้เป็นหรอ
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
เอาตายหมดเลย
แล้วพี่ตายด้วย ไอเองไม่ได้เป็นหรอ
ตายห่าหมดเลย
ทำไมถึงเป็น
อะไรวะ
เรามีกันเจ็ด
คนกะโหลกสามอันคืออะไรอ่ะ
เรามีกันเจ็ดคนนี่ killer มันมี
ใครเห็นศพบ้างเนี่ยใครแจ้งใครแจ้งยู
ได้กี่ตัว
ใครเป็นคนแจ้ง
จีน
นี่ไงยูจวยยูจวยแจ้ง
ครับ ยูจินเห็นใครมาบ้าง
เฮ้ยยูจีนแม่งโหวตจริงวะ
ยูจิ น
ยูจวย
เฮ้ย
ผมเป็นคนคลีน
เฮ้ยต้องโหวตใครอ่ะ
เป็นพวกสองคนนี้แหละ สองคนนี้แหละ
ไม่รู้เหมือนกันครับมั่ว
ไม่รู้อ่ะ
เชี่ย ใครไม่เห็นโหวต
เชื่อเรา โหวตกันแล้วโหวต
ใครใส่หมวกกู
ไอ้กูต้องโหวตใครอ่ะ
อันนี้คือกูบริสุทธิ์
วัด แล้วใครเป็นอ่ะเฮีย อะไรวะ น้ำมึงช่วยด้วย กลัว
อุ้ยหันแครอทหันแครอท
อยู่ด้วยกันนะครับ ไว้จะใส่ละครับ
บวก25แต้ม หรอ
อืม
มาเดินไปทาง
<laughs>
มันนี่ตรงไหนอะเรียกว่า
ไหน
อืมอืม
ไปด้วย เฮ้ยเหลือคุยข้างล่าง เฮียแล้วถ้าไปเจอศพทำไงดีวะ เอาเถอะ
อืม
ไปหน่อยดิ
จริง
แล้วน้ำผึ้งไปไหนอ่ะ ไม่เราไปข้างล่างนะ
ขอเราควรไปกดปุ่ม
พาไปตาม quest ข้างล่างเลยครับ กลัวเซียนพึ่งครับ
ทำ quest อะไรทำ quest ไหน
quest ข้างล่างครับ
แหม แหม คุณดาบิแหม
ไอเชื่อเป็ดตัวนี้แม่งเนียนเนียนมาก
ไอ้เชี่ยแล้วใครเป็นวะไอ้สัส
กูว่าแล้ว
พี่คนน่าสงสารอะ
คือแบบกูโหวตดาบิด้วยแหละ
อย่าปนุ
<laughs> กูโหวตดาบิด้วยไอ้สัตว์แล้วมันมาฆ่ากูเหี้ย
ไอ้เชี่ยกูว่าแล้วไม่ยูจีก็ดาบิเห็นวิ่งไปก่อนล่าสุดอะ
ใครมันอยู่
แบ่งไอ้สัส
ก็คือเขาจะพา
กูจะแกล้งเป็นฆาตกรกูโดนฆ่าเองวะ
เขาจะพายูจีขึ้นไปกดปุ่มแต่เขาหาปุ่มใน
ตอนมือตายมันพูดได้นะไอ้ก่อน
map ไม่เจอไอ้ปุ่มประชุมอ่ะ
อ้าวใช่เหรอ
เออมันไอคนเล่นไม่ได้ยิน
เออ
ไม่ได้พูดใครไม่พูดไม่เรียกใคร ไม่ดี
พูดกับผีด้วยกันแบบว่าคนตายด้วยกันพูดกันได้
ทำไมเอาผ้าคลุมออกอะ
ไม่ใช่กลัวกูดา
เริ่มร้อน
มันใส่หนวก
บิเยี่ยมผี
กลัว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 อย่ามาใกล้กูนะ
เอ อกลัวกลัว
ก็
ทำไมสังคมต้อง
แห
ว่า
กดดันให้ฉั
ม
แหม
นเป็นฆาต
เฮ้ยเฮ้ยพาเขาไปทำ quest หน่อยนะไอ้ข้างล่างนะพาเขาไปทำ
แล้วตอน
quest ข้างล่างหน่อยนะเงยกลัว
ไอ้ก่อนตายนะเฮ้ยใครเป็นคนเป็นนะ
เออเฮ้ย แล้วล่าสุดยูจีนอยู่กับไอ้ก่อนไม่ใช่เหรอ
เอ้ยโดนล้อเลียนยับเลย